ที่น่ารักของผมอีกเช่นเคย วันนี้ก็เข้าสู่ The Battle Brick เกมที่เรารัก และวันนี้ผมก็จะมาทำการ เล่นบทที่สี่ ข้ามสวรรค์ ซึ่งทีมที่เราจะใช้ผ่านในครั้งนี้นั่นก็คือ ทีมนี้จะสดใหม่มากๆเลย มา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  รอมันโหลดเสร็จก่อนแล้วกัน เดี๋ยวตัดไปตอนโหลดเสร็จเลยแล้วกัน โอเค โหลดเสร็จแล้ว และนี่คือทีมที่ผมจะใช้ในการผ่านที่ไม่มีไอ้นี่ และหนึ่งตัว โดยเราจะเปลี่ยนเขาเป็นสิ่งนี้แทน เพราะเขาสู้กับสวรรค์ และสิ่งต่อไปที่ควรในนี่ก็คือตัวนี้ เปลี่ยนเป็นอันนี้ ส่วนดูบิเกอร์คุณจะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่ถ้าเกิดมีจะดีที่สุด หากคุณไม่มีดูบิเกอร์ เอาตัวไหนมาแทนเหรอ เอาตัว ตัวนี้ไปแทน เป็นฉบับก๊อปดูบิเกอร์ อืม นั่นแหละ แล้วเราก็ขาดตัว main สำคัญของเราไปไม่ได้ สปาร์ตา นั่นแหละ นักสู้คนเถื่อน มา โดยเซตที่ผมจะใช้ก็จะประมาณนี้เลย ฐานที่ผมจะใช้ก็ประมาณนี้ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา หรือเสียนาฬิกา มาเริ่มกันเลย ในช่วงแรกเราก็ต้องอัพเป่าตุงก่อนนะครับ เนื่องจากด่านนี้เป็นบอส ที่ ก็ไม่ได้ยาก ถ้าเกิดไม่มีไอ้พวกตัวบินแบบ นกพวกนี้ ก็ไม่ได้ยาก เราก็อัพเป่าตามไปก่อน เพราะบอสนั้นเดินช้า และด่านก็กว้างด้วย อัพไป ตามหน้าปกคลิปนะครับ เราก็จะแบบเล่นแบบนั้นเลย นั่น ใช้ตัวนี้เก็บงาน ดีมากโอเค แล้วเราก็ส่งนักสู้เราไปเลย ไป ป่ะ ต่อไปทุกคนก็ไอ้นี่เลย เสกตัวออกมานั่นแหละดีมาก แล้วก็เอ่อประมาณนั้นแหละครับ ก็เสกยักษ์ออกมาอีกตัวหนึ่ง แล้วไงนั้นก็เข้าสู่ช่วงการเสกตัวมา เราก็ต้องออมรีบนิดนึง นิดนึงเอง ฟันไปเรื่อยๆ ฟันไปเรื่อยๆ โอเค ตอนนี้เราก็ต้อนบอสไม่ได้แล้ว เสกตัวยิงออกมาเยอะๆครับ นี่ นี่หลังจากนั้นก็เสกไอ้นี่ออกมา นี่เสกออกไปเลย ต่อสู้กันแบบลูกผู้ชายหน่อยสิ เจ้ามาทราย ฟาดไม่โดนเลยแต่ไม่เป็นไร เราเสกตัวไปนะครับ เดี๋ยวเราตัดไปต่อสู้บอสในเฟสสองเลยละกัน เพราะว่าเฟสแรกก็ไม่ค่อยมีอะไร ตอนนี้ก็เข้าสู่เฟสสองของบอสแล้วนะครับ บอสก็จะทำการไปอยู่ข้างๆเราแบบนั้นเลย แล้วมันเป็นอะไรที่ง่ายบ้างสำหรับจัดการบอสประมาณนี้ แค่สแปมตัวออกไป และตอนนี้การเงินผมก็อัพมาถึงเลเวลหกแล้ว เก็บตังค์ก่อน เก็บตังค์ก่อน อย่าเพิ่งเสก ไม่เป็นไรหรอกนะ มันจะดูกวนยีวนกูภาษาต่าง มาเลเวลเจ็ดแล้ว สแปมทุกตัวได้เลย โอ้ย เสียดายตัวผมไม่ค่อยมีตัวยิงเทวดาระยะไกลสักหน่อย ไม่งั้นเจ้าพวกนี้ก็คงเสร็จผมไม่นานแล้ว เจ้ามาทรายเจ้าน่ะแพ้ไปนานแล้ว แต่เจ้าอะยังไม่ยอมแพ้สักหน่อย โอหังน่ะ ข้ายังไม่ได้แพ้สักหน่อย เจ้าแค่คิดไปเอง รอสกิลเลตัน นายสู้ไม่ได้ใช่ไหม ใช่ ฉันสู้ไม่ได้ พวกเรามาช่วยแล้ว ใจแอน ตายก็เสร็จแล้วสิ เจอดูพิกเกอร์ฉันหน่อยเป็นไง ไป แค่ไม่ต้องไปสนใจบอสครับ แค่นี้ก็ไม่มีอะไรยากแล้ว อันนี้บอส Martyr เสียเลือดเป็นอย่างมากนะครับ มา สแปมออกไปเลย เพราะกระเป๋าตังค์มันไม่นานอีกต่อไป ไปครับอืม มันจะหนีกังฟูอะไรก็ช่างแม่งครับ นี่ มันหมุนใส่เราใช่ไหม ติดพิษไปซะฮ่าฮ่า มีโอหังเกิน เอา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 โอ้ โน ลูบิเกอร์มาช่วยแล้ว ลูบิเกอร์ใช้ที่ผมใช้ร่างหนึ่งก็เพราะว่ามันมันสามารถแทงได้ไม่เหมือนร่างนี้ โอเคเรียบร้อยโอ้ เรียบร้อยบอสตัวแตกเลย ไปที่เหลือก็ไม่มีอะไรยากครับ ยกเว้นใน พวกทูตสวรรค์ที่มันอยู่ตรงเนี้ยไอ้คิวปิดก็บ้างไอ้พวกลอยอยู่บนฟ้าก็ไอ้นี่ ไปที่เหลือก็ไม่มีอะไรยากแล้วจัดการมันพวกโอเคตัดไปตอนตีบ้านมันเลยแล้วกันโอเคตอนนี้กำลังตีบ้านมันอยู่ด้วยความเมามันนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรยากแล้วเพราะว่าตัวละครเรามากเกินไปแล้ว เหลืออยู่แค่อย่างเดียวนั่นก็คือทำให้บ้านแตกโอเคตัดไปตอนบ้านแตกเลยแล้วกัน โอเคบ้านบอสแตกแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะได้นักสู้พิชิตมา อันนี้คือหน้าตาของนักสู้พิชิตนะครับ นี่ก็หน้าตาเขาก็จะเท่ระเบิดระเบ้อแบบนี้เลย มาแล้วก่อนปิดคลิปไปเรามาเปิดการ์ดกันเถอะครับ มาทุกคน ผมจะสัญญาว่า ถ้าเกิด คลิป นี้ได้ตัวดีๆ ผมจะทำคลิปนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็มีคอนเทนต์ใหม่ไม่ให้ทุกคนเบื่อ มา สุ่มการ์ดกัน และการ์ดที่ผมได้ เฮ้ย เกลือ โอเคไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเราได้เกลือที่มันสามารถคูณในนี่เราได้ผมก็บอกไปแล้วว่าอย่าสุ่มอย่าสุ่มอย่าสุ่ม โอเค เดี๋ยวผมไปนั่งปั่น chapter ใหม่ก่อนนะครับแล้วก็ไปสู้กับบอส เพราะฉะนั้น bye bye ครับ